ไอ้นี่มาตะกั่ว
เอา YouTube แล้วก็ <coughs> screen mirroring ใช่ YouTube ถ้าไม่ได้จริงยกยอดไปคราวหน้าลองอีกครั้งดิ
28
สงสัยไม่รอด
เอาแล้วไงพี่ดีจัดโจทย์ละ
สำเร็จหนึ่งไม่สำเร็จหนึ่งไม่ได้ไงโอเค
ไม่ได้ฮะ เน็ตไม่มี
ยกเลิกเอา ทีวีออกเดี๋ยวยกยอดไป สัปดาห์หน้าเพลงฮิต
ไม่วิ่ง
อ่ะขอเก้าอี้มา
เตรียมตัวหน้าเสียทรงเลยนะ
เอาละ